สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องของคนละครึ่ง พลัส เฟสสองนะคะมีแน่นะจ๊ะ มกราคมนี้ค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจแบบ ต่อเนื่องว่าอย่างนั้นนะนะ หลังจากที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ เปิดลงทะเบียน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์หมดไปเรียบร้อยนะคะ ก็รอใน เฟสสองนะคะ ยินดีกับผู้ที่ได้นะคะ ลงทะเบียน ผู้เสียภาษีก็ สองพัน สี่ นะคะ บุคคลธรรมดานะก็ สองพัน นะคะ รวมไปถึงผู้ที่มาบัตรคนจนก็ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ สามกลุ่มด้วยกันนะเนาะ เดินหน้าคนละครึ่งพลัสเฟสสอง มกราคมนี้ค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจแบบต่อเนื่องนะคะ โฆษกรัฐบาลเปิดเผย เตรียมเปิดคนละครึ่งเฟสสอง เริ่มมกราคมนี้ ขยายสิทธิ ประชาชนที่ตกหล่นรอบแรกขณะที่ล่าสุดยอดลงทะเบียนเฟสหนึ่งเต็มแล้ว ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงโครงการคนละครึ่งพลัส โดยระบุว่า วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาผลการดำเนินการโครงการคนละครึ่งพลัส พบว่ามีประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนจำนวนมากทำให้รัฐบาลเตรียมความพร้อมเพื่อขยายโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองซึ่งได้รับการยืนยันจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วโดยมีกำหนดจะเริ่มในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากสิ้นสุดเฟสหนึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับโครงการ คนละครึ่งพลัสเฟสสองนะจะใช้ งบกลางการเงิน จะใช้งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะใช้วงเงินเท่าไหร่และจะ ครอบคลุมผู้ใช้สิทธิ์กี่รายเนื่องจากต้องรอประเมินผลการดำเนินโครงการเฟสแรก ถึงจำนวนผู้ใช้สิทธิ์จริง และการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเริ่มลงทะเบียนในช่วงปลายปีนี้ โครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองผู้ที่ได้รับสิทธิ์เบื้องต้นจะพิจารณากลุ่มผู้ตกหล่นจากคนละพัด คนละครึ่งพลัสเฟสแรกนะ กลุ่มแรก กลุ่มแรกก่อน ซึ่งเชื่อว่าการดำเนินการเนี่ยทั้งหมดจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปในตัวนะคะในช่วง ต้นปีหน้า ต่อเนื่องถึงปลายปีนะคะ นายสิริพงศ์กล่าวด้วยว่าทราบว่าปัจจุบันประชาชนที่ลงทะเบียนและยังอยู่ระหว่างรอตรวจสอบสิทธิ์มีความกังวลว่าจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นั้นยืนยันว่าผู้ที่ลงทะเบียนจะเปรียบเสมือนการจองสิทธิ์หลังจากนั้นเมื่อธนาคารกรุงไทยตรวจสอบสิทธิ์ตามเงื่อนไขกำหนด แล้วสิ้น ตามกำหนดแล้ว เสร็จ หลังจากนั้น ก็จะมีการแจ้งผลภายในสามวันขอให้ประชาชนมั่นใจว่าได้ทำการจองสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว และไม่ต้องไปต่อคิว หรือว่าต่อแถวใหม่ แต่หากไม่ได้รับสิทธิ์แสดงว่าคุณอาจ ขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งตามที่กำหนดไว้ สำหรับกรณีผู้เสียภาษี สำหรับกรณีผู้เสียภาษีที่ได้รับสิทธิ์เพียง สองพัน บาท ไม่ใช่ สองพันสี่ร้อย บาทนั้น ทางกระทรวงการคลังได้ชี้แจงว่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับ สองพัน สี่ร้อย บาท ต้องเป็นผู้ยื่นแบบภาษีเงินได้ ภงดเก้าสิบ ภงดเก้าหนึ่ง และภงด เก้าห้า ตามข้อมูลของกรมสรรพากรในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนปัญหาการยืนยันตัวตน รัฐบาลได้ตระหนักและขออภัยในความไม่สะดวกที่ประชาชนต้องรอคิว ยืนยันตัวตน โดยทางรัฐบาลได้ประสานกับธนาคารกรุงไทยให้พัฒนาและเพิ่มจุดบริการอย่างมาก และคาดว่าสถานการณ์ของประชาชนจะคลี่คลายในสัปดาห์นี้ ขณะที่การลงทะเบียนร้านค้าปัจจุบันมียอดลงทะเบียนแล้วเสร็จประมาณ สามแสน ร้านค้า และยังเปิด ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง ผู้สื่อข่าวก็นะฮะรายงานต่อไปว่าอันนี้การลงทะเบียน วันแรกคนละครึ่งพลัสเนี่ยค่ะในวัน ในวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะ เปิดเผย เปิดให้ลงทะเบียน เปิดให้ลงทะเบียนวันแรกผลปรากฏว่ามีประชาชนลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในเวลา ราว สิบหกนาฬิกาและมีผู้ลงทะเบียนครบตามจำนวนสิทธิ์ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ โดยผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องเริ่มใช้ครั้งแรก ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ก่อนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเพื่อไม่ให้โดนตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขกำหนดก็ ก็คือ วันที่ สิบเอ็ด ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์นะคะต้องไปเปิดแล้วก็ใช้ก่อนยี่ใช้ก่อนเวลา ห้าทุ่มนะคะ ใส่วันที่ สิบสองก็ไม่ได้เด้ต้องเปิดใส่ก่อนนะคะต้องเปิดใช้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ หลังจากนั้นคุณจะใช้วันไหนก็ใช้ไปเลยนะคะคุณจะไม่ใช้ จะรวบไปใช้ทีเดียวนะคะเดือน อ่านะปลายเดือนเลยก็ได้นะ จริงๆแล้ว ยอด สองพันสี่ร้อย เนี่ยนะคะไม่ได้ทบต้นทบดอกให้นะคะ ใช้หมดภายในเดือนนะ สอง เดือนนี้นะคะ ก็อัปเดตให้ฟังนะคะกับผู้ที่ ได้ลงทะเบียนนะคะปิดจ็อบไปเรียบร้อยนะกับคนละครึ่งพลัสลงทะเบียนวันแรกเต็มแล้ว ยี่สิบ ล้านสิทธิ์นะคะเช็คสี่คุณสมบัติลงทะเบียนใหม่คนละครึ่งพลัสนะไม่ผ่านเกณฑ์ก็สอบเปิดนะคะเฟสสองในมกราคมนี้นะคะยังไงก็ติดตามนะคะแล้วก็ รออัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ